Elemental Slayer Machine Slayer All Slayer Hell Slayer Elemental Slayer ขอพิฆาตตัดหาง หนีไม่รอดหรอก Elemental Slayer Machine Slayer Buff Slayer หนีไม่รอดหรอก Hell Slayer Elemental Slayer หนีไม่รอดหรอก หนีไม่รอดหรอก ขอพิฆาตตัดหาง หนีไม่รอดหรอก
กิ้งก่า ไอ้มดแดง สวัสดีครับ เบื่อไหมกับการคลิกย้ำๆเพื่อปลดล็อก skill นิ้วทองคำแต่ปัญหานั้นจะหมดไป เมื่อได้รู้จักกับกิ้งก่าสาย B Slayer วันนี้ก็จะมาแนะนำกิ้งก่า Slayer กัน แต่ตอนนี้patch level 80 กิ้งก่าสายนี้มันก็ค่อนข้างจะบางมากแล้วก็ตายง่ายมากเนาะด้วยข้อจำกัด status ที่บังคับให้เราต้องลง ink เพื่อไล่ Slayer 1วิหรือเสี้ยววินาทีนั่นเอง เรื่อง status เนี่ยผมจะบอกตอนแนะนำไปถึง skill Slayer เนาะเพราะถ้าบอกตอนนี้เดี๋ยวจะงง ถ้าไปบอกตอนนั้นอ่ะจะเข้าใจง่ายที่สุด งั้นมาเรื่องการอัพ skill กันก่อน skill เนี่ยผมก็ทำไว้ 2 เวอร์ชันเนาะเวอร์ชันแรกเป็นเวอร์ชันที่ผมเล่นอยู่ ก็จะประมาณนี้ ผมจะอธิบายคร่าวๆแบบเร็วๆเลยละกัน เริ่มจาก basic skill skill แรกอัพเต็มครับทำให้การยิงปกติของเราเนี่ยเร็วขึ้นใช้ในการเก็บเลเวลหลังๆ ในการลง dungeon ชาบูในด่านต่างๆ เพราะกิ้งก่าสายนี้สามารถสลับเซต Attack ใช้ในการเก็บเลเวลได้ ถึงแม้ damage Attack จะไม่ดีเท่าสายผสม แต่ในการลง dungeon ชาบูการที่เรามี skill Slayer เข้ามา ก็ไม่ได้จบ dungeon ช้ากว่ากิ้งก่าสายผสมสักเท่าไหร่เลย เราสามารถสลับเซตชอเพื่อชาร์จเก็บลูกน้องแพนกวินในชาบูได้ทั้งหน้าจอ หรือช่วงขึ้นหอคอยนั่นเอง skill แถว 3 Immu อัพเต็มเพื่อจะเอา skill ลอกคราบสาย C Skinship Skinship skill นี้จะทำให้ล้าง debuff ทุกอย่างที่กิ้งก่าโดนและลดเลือด 10%รู้สึกมันจะไม่ได้ล้างแค่ debuff นะ มันจะล้าง buff ด้วย เช่น เราไปเก็บยากระต่าย เราใช้ skill นี้ผลของยากระต่ายก็จะหายไป และเมื่ออัพ skill Skinship มันยังเพิ่มเลเวลของ skill Immu ขึ้นอีกหนึ่งระดับ ใช้ป้องกันพวก debuff ได้ เช่นพวกค้างคาวสายสาบ skill ช่อง 4 อัพเต็มช่วยให้เรายิงไกลขึ้นและใช้ skill ได้ไกลขึ้นครับ ส่วนสาย A ช่อง 2 เป็น skill ที่ใช้บ่อย จะมี skill พรางตัวแล้วก็หายตัวล่องหน 2 skill นี้ต่างกันนะครับ มาเริ่มที่พรางตัวกันก่อน จะทำให้เราหลุดจากการล็อกเป้าหมายของคู่ต่อสู้แบบกระทันหันเลย สมมุติคู่ต่อสู้เล็งเป้าเราอยู่ เขาก็จะเห็นชื่อเห็นเลือดเราใช่ไหม เรากดใช้ skill นี้การล็อกเป้าของเขาก็จะหายไปทันที และเมื่อเราอยู่ในสถานะ skill พรางตัวสิ่งที่ทำได้ก็คือจะสามารถเดินได้และถอดสัตว์เลี้ยงได้ แต่ถ้าทำอย่างอื่น skill นี้จะหายไป เช่น เรากดยิง กดเปลี่ยนไอเทม กดใช้สกิล สถานะพรางตัวก็จะถูกยกเลิกทันที ส่วนสกิลหายตัวล่องหนจะคล้ายๆกับพรางตัวครับ แต่ว่าสกิลล่องหนเนี่ยมันจะมีจังหวะการร่ายเวทก่อน แต่หายตัวล่องหนเนี่ยเราสามารถกดยิง กดใช้สกิลได้ กดถอดใส่สัตว์เลี้ยงได้ สกิลจะไม่ถูกยกเลิก สกิลจะถูกยกเลิกก็ต่อเมื่อเวลาของสกิลหมด หรือเราตาย หรือเรากดเปลี่ยนไอเทมในตัว แต่สัตว์เลี้ยงสามารถเปลี่ยนได้นะ แต่ถ้าเป็นไอเทมเซตอย่างเช่นชุดหมวกก็สถานะก็จะหายไปทันที หรือมีบางสกิลที่ทำให้หาเราเจอได้ เช่นสกิลหูแมวของแมวนั่นเอง สกิลต่อมาสาย B ความจริง 2 แถวแรกเนี่ย ตรงเนี้ยเราต้องเลือกระหว่าง Fatal Strike หรือ Critical เต็มนะ แต่ผมเอา Critical ดีกว่า เพราะถ้าเอาสกิล Fatal Strike เข้ามาเนี่ย เราต้องคอยกดใช้สกิลสาย Slayer ก็เยอะแทบจะมึนหัวอยู่แล้วนะ ช่องสกิลเนี่ยเต็มไปหมด ถ้ามี Fatal Strike ให้มากดใช้บ่อยๆเนี่ยก็น่าจะมึนยิ่งกว่าเดิมอีกนะ ก็แล้วแต่นี้แล้วแต่เพื่อนๆชอบว่าจะเอา Fatal Strike เต็มหรือ Critical เต็มเนาะ การเอา Critical เนี่ยเราก็สามารถยิงแบบโง่ๆได้เลย ไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวมันก็ติด cri เอง มันเป็น passive ติดตัว ต่อมาสกิลวนซ้ายวนขวาอัพเต็มครับ เอาไว้หลบได้ดี และเพื่อปลดล็อกเอาสกิลวนซ้ายวนขวาสาย C Double Strider สาย C จะสร้างร่างแยกอีกหนึ่งร่างแยกออกมาช่วยโจมตีในตอนวนซ้ายวนขวา และการวนซ้ายวนขวาเนี่ยจะไม่เหมือนกันนะ อย่างการวนซ้ายจะต่างจากการวนขวาตรงที่สกิลวนซ้ายการยิงจะมีโอกาสติด cri และติดเอฟเฟกได้นะครับผมเอฟเฟกอาวุธหรือหมวกชุดของเรา แต่การวนขวาเนี่ยถ้าสังเกตดูนะ มันจะยิงเป็นลำแสงไม่ใช่ธนูเป็นดอกนะ การวนขวาจะเป็น damage ที่คงที่ไม่มีการติด critical และจะไม่มีการติดเอฟเฟกของไอเทม ต่อมาแถว 4 เราก็ค่อนข้างใช้บ่อยเลยสกิล Blast Burn ขั้น 2 ลดเลือดเรา 30 หน่วยเพื่อเอาไปเพิ่ม SP และ mana 30 หน่วย สกิลนี้สำคัญมากใช้ในการ combo สกิลหลาย ๆ อย่าง ถ้าไอเทมสายทอเรามี SP ไม่พอสามารถใช้สกิลนี้เสริมได้ ก็ตั้งแต่ผมเล่นมาไม่ว่าจะเป็น PVP Arena Guild Boss ลงดัน ด่านยาวๆ mana เพียงพอตลอดแทบจะไม่ค่อยขาดนะ เพราะ Blast Burn เนี่ยมัน cooldown น้อยใช้ได้แทบตลอด จะมีชาบูในบางช่วงเท่านั้นที่เราโดน burn mana แบบจนใกล้หมดเนาะแต่เราก็ใช้สกิลนี้รีได้ ต่อมาแถว 5 สกิล Slayer จะเป็นการชาร์จยิง 1 เป้าหมาย แต่สกิลนี้สามารถยิงได้โดนหลายเป้าหมายพร้อมกัน โดยการเล็งยิงทะลุเป็นแนวตรง และสกิล Slayer แต่ละสีจะเอาไว้ยิงเผ่าที่แตกต่างกัน Bug Slayer แสงสีเขียวใช้ยิงพวกพืชและแมลง Tail Slayer สีเหลืองใช้ยิงพวกผู้เล่นด้วยกัน หรือตัวละครที่เป็นสัตว์หาง monster ที่เป็นสัตว์หางเช่นเพนเน่ในชาบู Elemental Slayer แสงสีม่วง เอาไว้ยิงหัวใจเธอ เพื่ออะไรวะ แสงสีม่วงเอาไว้ยิงพวกธาตุบริสุทธิ์เช่น ภูต ผีวิญญาณอะไรพวกนั้นครับ Machine Slayer สีฟ้าเอาไว้ยิงพวกเครื่องจักรกลหรือหุ่นยนต์ครับผม ปกติเนี่ยถ้าเรายิงแสงสีไม่ตรงเผ่าจะไม่มี damage เกิดขึ้นนะ เหมือนเรายิงสกิลไปฟรีๆเลย แต่ปัญหานั้นจะหมดไปเมื่อเราอัพสกิลแถวที่ 6 Improve แถวนี้อัพเต็มเลย มันจะทำให้สกิล Slayer แถว 5 ทั้งหมด ยิงได้โดนทุกเผ่า แต่สกิลที่ยิงออกไปไม่ตรงเผ่าจะโดน damage แค่ 50% นะ และสกิล Improve ยังเพิ่ม damage ของสายสกิล Slayer แถว 5 และ All Slayer แถว 7 ด้วย แต่มันมีผลเสียนิดนึง มันจะเพิ่มระยะการไล่สกิลขึ้นต่อขั้นเนี่ยอยู่ที่ 0.5 วิ เราอัพเต็ม 4 ขั้นใช่ไหมก็จะเพิ่มการไล่มาอีก 2 วินาที ซึ่งควรอัพแน่นอน เพราะมันคุ้มอยู่แล้ว เพราะว่ามันทำให้สกิล Slayer เราเนี่ยแรงขึ้น ไม่ต้องกลัวเรื่องการไล่ เดี๋ยวเราจะอัพ status ให้มันไล่ยิงแค่ 1 วิหรือเสี้ยววินาทีนะครับผม ต่อมาสกิล All Slayer แถว 7 เหมือนกับแถว 5 นั่นแหละ แต่จะเป็นการไล่ยิงขึ้นฟ้า โดนเป้าหมายเป็นหมู่ทั้งหน้าจอ แต่จะไล่นานกว่า Slayer แถว 5 นะครับ All Slayer ยังแยกเผ่าเหมือนเดิม และสกิลแถว 6 Improve ที่ว่ายิงไม่ตรงเผ่าโดน 50%นั้นจะไม่มีผลกับ All Slayer แถว 7 นะครับ สกิลนี้ต้องยิงให้ตรงเผ่าเท่านั้น แต่การเพิ่ม damage และระยะการไล่ของสกิล Improve ก็ยังมีผลต่อสกิล All Slayer แถว 7 ด้วย สกิล All Slayer ใช้ Int 256 ในการไล่เวท 1 วิ หรือเสี้ยววินาที ก่อนจะไป ulti ของสาย Slayer ตอนนี้ได้เวลาแนะนำ status แล้ว เพราะถ้าแนะนำตรงนี้จะเข้าใจง่ายที่สุด กิ้งก่าสายนี้อัพ Tor Int แล้วก็ Vit กับ AGI เนี่ยแบ่งลงได้หรือว่าจะเน้นไปอย่างเดียวเลยก็ได้ แต่สำหรับ patch เนี้ยผมแนะนำว่าเป็น Tor Int Vit จะดีกว่านะครับผม เพราะว่าไม่งั้นจะเก็บเลเวลชาบูลำบากเพราะเลือดน้อยมาก อย่างแรกเราก็อัพ Tor ตัน เราจะรีด damage จากสาย Slayer ทั้งหมดให้แรงที่สุดเท่าที่จะทำได้ และลง Int Int เนี่ยถ้าบวกสกิล Improve ไปแล้วสำหรับสาย PVP หรือ Arena แนะนำว่าให้อัพ Int ไว้ที่รวมของสวมใส่แล้วเนี่ยอยู่ที่ 128 มันจะทำให้เราไล่ยิงสกิล Slayer อยู่ที่ 1 วิ หรือว่าเซียววินั่นเอง และไล่สกิล All Slay จะชาร์จอยู่ที่ 4 วินาทีสำหรับคนที่ไม่ได้เน้น PVP ไม่ลง Arena เลย อาจจะเก็บเวลอย่างเดียวลงบอสลง dungeon อยากจะลง Vit AGI เยอะๆ ก็สามารถอัพ Int ไว้ที่ 96 พอก็ได้ แล้วรอ patch ปลดล็อกเลเวลเข้ามา ค่อยไปอัพเพิ่มเป็น 128 ที่หลังก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่ เพราะยังไงคนที่อัพ Int 128 ตอนนี้เดี๋ยวก็ต้องรี status อีกครั้งตอนเลเวล 95 ครับ เพราะว่า Int 128 ตอนนี้ถ้าเลเวลอัพขึ้นจาก 80 เป็น 81 status พื้นฐานมันจะขยับขึ้นไปอีกทำให้ Int เราเกิน 128 และการรี status ในตอนที่เลเวล 95 ค่าพื้นฐานเราก็จะสูง แล้วเวลาเราไปบังคับ Int ลงที่ 128 ใหม่เนี่ยแต้มในการลง Vit หรือ AGI เนี่ยเราจะได้มากกว่าเดิมครับ แต่สำหรับคนที่อัพ Int 128 ไปแล้วตอนนี้ไม่อยากจะรี status ในอนาคตแล้วตอนปลดเลเวล 95 เข้ามา สามารถดัน Int อัพไว้ที่ 160 ได้ มันจะลดการไล่สกิลต่างๆไปอีก 1 วินาที แต่ก็แลกมากับการอัพ AGI และ Vit ที่น้อยลงกว่าเดิมเนาะ อันนี้ก็แล้วแต่เลย พอได้ทอตันแล้ว Int 96 หรือ 128 สุดท้ายที่เหลือก็เอาไว้ลง Vit หมดเลย ใน patch นี้กา Slayer ก็มา มันจะตายง่ายครับ แค่สะกิดนิดเดียวเราก็ตายแล้ว เราโดนหมาเจาะ 2-3 ทีก็นอนลงไปคุยกับไส้เดือนรู้เรื่องแล้ว และส่วนใหญ่กิ้งก่า Slayer จะถอดสัตว์เลี้ยงในการลง PVP ครับ หรือ Arena ด้วย เพราะถ้ามีสัตว์เลี้ยงเวลาหายตัวเนี่ย คู่ต่อสู้เขาจะรู้ว่าเราอยู่ตรงไหนเนาะ กลับมาที่สกิล ulti All Slant จะสั่งฟ้าผ่าลงมาทันทีให้กับเป้าหมายที่เราเคยโจมตีไปแล้ว การยิงธรรมดา ก็มีผลกับสกิลนี้ด้วย ไม่จำเป็นต้องไล่สกิลใส่อย่างเดียว สมมุติว่าเรายิงปกติธรรมดาไปแล้ว 1 นัด ก็สามารถใช้ ulti All Slant ซ้ำได้เลยนะ All Slant เนี่ยเป็นสกิลที่แรงที่สุดนะในสาย Slayer แรงกว่าพวก Slayer ที่ผ่านมาทั้งหมดมาถึงสาย C ละแถวแรกอัพลด SP ครับจำเป็นมากๆ เพราะ Slayer เนี่ยใช้ SP เยอะมาก ถ้าไม่อัพเราจะ combo สกิลหลายๆสกิลต่อเนื่องไม่ได้ แถว 2 อัพสกิลนี้มันจะทำให้สกิลล่องหนของเราอ่ะมันจะลบตำแหน่งของกิ้งก่าใน minimap ออกไป แต่ลบเฉพาะฝั่งคู่ต่อสู้นะ มันจะทำให้หาตำแหน่งของกิ้งก่ายากขึ้น สกิลนี้มีผลกับการเก็บยาของกระต่ายด้วยนะ ต่อมาความจริงเนี่ยอัพได้ทั้งลด mana หรือ Bullseye นะ แต่ที่ลองมาเนี่ยลงบอส arena map กว้างๆ mana พอใช้ตลอดก็เอาแต้มมาลง Bullseye ดีกว่า ได้ความแรง critical สลับใส่กับเซต Attack ใช้ในการเก็บเลเวลได้ดี ส่วนคนที่เน้น PVP หรือ Arena ที่เน้นชอบใช้เอฟเฟกของอาวุธเนี่ยก็สามารถเปลี่ยนเอาไปลง Bow Master แทนได้ ธนูเราจะพุ่งโดนเป้าหมายเร็วขึ้นเหมาะสำหรับ PVP 1/8 เป็นหลักเราจะยิงโดนง่ายขึ้นนะ ติดเอฟเฟกธนูเราอย่างเช่นยิงติดหนืดนูจุ๊บอะไรพวกเนี้ยธนูทองติดหน่วงก็แล้วแต่คนชอบ แต่ผมจะเอา critical เพราะว่าผมสามารถยิงแบบโง่ๆได้เลยไม่ต้องคิดอะไร เดี๋ยวมันก็ติด cri เอง สาย C แถว 3 อัพสกิล Skinship ลอกคราบ เมื่อกี้ก็อธิบายไปแล้วเนาะ แล้วก็อัพแยกร่าง Double Strider อันนี้ก็อธิบายไปแล้วเหมือนกันเนาะ แล้วก็อัพลด cooldown เพราะสกิล Slayer เราเนี่ยมันค่อนข้างจะ cooldown นานนิดนึงเนาะ จึงจำเป็นต้องอัพเลยล่ะ แถว 4 อัพ Double Effect ใช้ได้ดีตอนเก็บเลเวล หรือเล่นจนคล่องตัวแล้วสามารถสลับธนูมาใช้ในตอน PVP 1/8 ได้ Double Effect เนี่ยมันไม่ได้ Double Effect ให้แค่อาวุธของเราอย่างเดียวนะ มัน Double Effect ให้กับชุดและหมวกของเราด้วย แถว 5 ตอนเลเวล 85 ถ้าสายทั่วไปหรือผมเองเนี่ย ก็จะอัพ Super Status Plus ก่อน เพิ่มค่า Status ทุกอย่าง 10 แต้ม แต่ถ้าเน้น PVP Arena แบบบ้าคลั่งเนี่ย อยากจะล้มพวกเลือดเยอะๆ ก็สามารถอัพ Mark of Slayer ก่อนได้ เพราะว่า Slayer ส่วนใหญ่เนี่ยจะล้มพวกเลือดเยอะได้ลำบาก เมื่อกดสกิลนี้มันจะไล่เวทใส่เป้าหมาย เป้าหมายที่โดนเนี่ยมันจะเป็นแสงหลากสีที่ตัวนะ ก็เป้าหมายที่โดนสกิลนี้มันจะทำให้สกิล Slayer ของเราและ All Slayer ทุกสกิลโดน damage แบบ 100%เลย ต่อให้เรายิงไม่ตรงเผ่าก็ตาม คือพูดง่ายๆ เราสามารถใช้สกิล Slayer ได้ทุกสกิลโดน 100%เต็มๆ หลักๆเนี่ยมันเอาไว้ล้มพวกตัวเลือดเยอะหรือแท้งนั่นเอง เลือดเยอะมีตัวอะไรมั่ง อย่างเช่น กิ้งก่าผสม หมาชุดแชมป์หลังๆเนี่ยก็เลือดเยอะเอาเรื่องนะ แกะหรือว่าไบซันปาวานอะไรทั้งหลายอ่ะปกติเราจะ combo พวกเลือดน้อยพันต้นๆเนี่ยชุดเดียวตายนะครับ แต่ความจริงตามงบชุดด้วยนะว่าทอหนาเท่าไหร่ แต่ถ้ามีสกิลนี้เข้ามาก็มีโอกาสที่ทำให้เราสามารถล้มพวกเลือด 2,000 บวกได้นะครับ ก็อันนี้ก็แล้วแต่แล้วก็มาดูตารางสกิลเวอร์ชัน2 กันบ้าง จะเอาออสเลช่องสุดท้ายออกไป All Slay Machine เนี่ยจะยิงพวกหุ่นยนต์ออกไปเอาไปลงปักธนูขั้น 2 แทน ก็อันนี้อาจจะเป็นสายที่ไม่ได้เน้นเก็บเวลในด่านหุ่นยนต์ละ ก็สายนี้อาจจะเอาไว้กับกิ้งก่าที่เน้นลงชาบูเป็นหลักในการเก็บเวลเนาะก็การลงปักธนูขั้น 2 เนี่ยจะได้ปลดล็อกกระโดดสาย C มันจะทำให้การปักธนูปกติเราจะปักเป้าหมายเดียวใช่ไหมแต่ถ้ามีคู่ต่อสู้หลายคนอยู่ใกล้ๆกันในขณะที่เราใช้ skill ปักธนูนี้ใส่มันจะโดนทุกคนครับในระยะ 8 เมตร คือทุกคนจะโดนปักธนูหมดเลยทำให้เคลื่อนที่ไม่ได้ และ skill นี้มันก็เพิ่มระยะความกว้างของ skill กระโดดด้วย แล้วก็เพิ่ม damage ของ skill กระโดดเพิ่มขึ้นอีก 50%ก็กระโดดอาจจะไม่ค่อยส่งผลเท่าไหร่ แต่ว่า skill ปักเนี่ยดีขึ้นเยอะนะก็นี้ก็เป็นอีกสายหนึ่งที่ให้เลือกอัพ เอาละมาถึงช่วงไอเทมสวมใส่กันบ้าง ธนูเป็น 12 ดาวแดง เล็บธนูน้ำแข็งและยัดทอ ถ้างบน้อยใช้ธนูน้ำแข็งไปก่อนได้ ส่วนชุดกับหมวกเป็น 12 ดาวแดงหรือ 60 ดาวแดงก็ได้ แต่ผมเนี่ยเลือก 60 ดาวแดง อันนี้ผมคิดนานนะ ผมลองสลับใส่ทั้ง 2 เซตแล้วนะ ทั้งเซตเลเวล 12 กับ 60 60 ดาวแดงเนี่ยน้ำหนักเยอะกว่า แต่ว่าพอลองเทียบกันแล้วเนี่ยความเร็วในการวิ่งเนี่ยต่างกันแค่ 0.1 0.2 เอง ผมก็เลยเลือก 60 ดาวแดงดีกว่า เพราะว่ามันเท่กว่าเยอะเลยนะ อันนี้เหตุผลส่วนตัวล้วนๆ คือชุดมันเท่มากอะโดนใจวัยรุ่นสุดๆ ซึ่งผมก็ไม่ค่อยเน้นโหดอยู่แล้วเน้นเท่ไว้ก่อนเนาะ ความเร็วต่างกันแค่ 0.1 0.2 อะสำหรับผมก็ไม่ได้มีผลอะไรมากหรอก ถ้าสำหรับคนเล่น 12 ดาวแดงนะ ก็ rep 60 หรือ 70 ก็ได้ 60 เนี่ยจะได้ทอเยอะกว่า แต่ถ้า rep 70 เนี่ยจะได้ความคล่องตัวเยอะกว่านิดหน่อย เช่นพวก AGI Def หรือว่า INT เนี่ยมากกว่านิดเดียวเอง 12 ดาวแดงเนี่ยเมื่อ rep เสร็จแล้วก็ตามด้วยยัดทอเหมือนกัน ส่วนใครเลือก 60 ดาวแดงก็ยัดทอได้เลยไม่ต้องเอาไป rep เนาะ ถ้ามีงบเหลือๆเนี่ยสามารถทำเซตแยกได้นะ เซตอะไรบ้างก็เลือกเอาเลยไม่ว่าจะเป็นเซต INT แยกนะครับเพื่อทำให้ INT เราเนี่ย 256 ไว้ใช้ skill All Slayer ไล่เซียววิได้ แต่ว่าเซต INT เนี่ยผมว่ามันจะเห็นผลจริงๆ ก็ตอนเรามี Mark of Slayer เนาะตอนเลเวล 85 เนาะทำให้เราไล่พวก All Slayer เนี่ยกันหน่ำเลย หรือมีงบเหลืออีกก็ทำเซต Attack แยกไว้สลับยิง หรือจะทำเซต VIT แยกเอาไว้รับ damage พวกค้างคาวที่เราคิดว่าเนี่ยเปิดเกมมาอย่างเช่นไฟ Arena Colosseum Arena หรือว่าด่านไหนที่แบบว่าเราคิดว่าเริ่มแรกทำให้เราโดน skill Dreamcaster ของค้างคาวเนี่ยในครั้งเดียวไม่ตายเนาะก็เรียกว่าเป็นเอาตัวรอดค่อยสลับเซตทอมาทำ damage ต่อก็ได้ อันนี้แล้วแต่งบเลย การเก็บเลเวลของกิ้งก่า Slayer หลังๆเนี่ย การลง dungeon ชาบูก็ไม่ได้ยากนะ หาตีง่ายมาก มี trick นิดเดียว ก็ผมแนะนำตรงนี้ก็ได้ในกองฟางเนี่ย เดินเข้ามาเลย จากนั้นก็ทำการแปลงร่างเลย และเปลี่ยนเซตเป็นเซต RP หรือแชมเปี้ยน ตามด้วยใส่หมวกดันน้ำครบสูตร แค่นี้จบออกมาหาปาร์ตี้ได้เลย ไม่มีใครรู้ว่าเราเป็นก่า Slayer คนอื่นเขาก็คงคิดว่าเราเป็นกิ้งก่าผสมหาตี้เนาะมันไม่ได้ยากเลยมีแค่นี้เอง ก็ส่วนใหญ่ปาร์ตี้ที่ต้องการกิ้งก่าลงชาบูเนี่ยจะเป็นตี้ที่เน้นเก็บ monster ทุกตัวใน map เนาะก็กิ้งก่าก็ถือว่าเป็นที่ต้องการของปาร์ตี้ชาบูอยู่เหมือนกัน ก็เก็บมอนทุกตัวก็จบเวลาปกติเลยไม่ได้ช้า ก็สามารถสลับเซต RP ลงได้ในช่วงที่ skill Slayer เรา cooldown สำหรับการ PVP 1/8 ตัวตัวเนี่ยเราก็ชนะบ้างแค่บางตัว แต่ถ้าตัวเลือดเยอะๆ ส่วนใหญ่เราจะแพ้นะ แน่นอนถ้ากิ้งก่าผสมกับกิ้งก่า Slayer เนี่ยส่วนใหญ่เราจะแพ้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นด่าน PVP ตั้งแต่2/8 ขึ้นไปเนี่ยพื้นที่ในการ PVP เนี่ยมันจะกว้างขึ้นทำให้เรามีอิสระในการหายตัวหรือซ่อนหลังต้นไม้ ซ่อนตามที่มี พื้นที่ที่เราบังตัวได้เนาะมันจะทำให้กิ้งก่าได้เปรียบ หรือด่าน arena กว้างๆ แต่ arena ที่กว้างๆตอนนี้เนี่ยไม่ว่าจะเป็น Desert map ทะเลทรายหรือว่า แล้วก็ map arena จำชื่อไม่ได้ที่มันกว้างๆเนาะมันกว้างก็จริง แต่ว่ามันไม่ค่อยมีที่ซ่อนให้กิ้งก่าไงคือมันเป็น map โล่งๆสำหรับกิ้งก่าอาจจะต้องรอ arena ด่าน Guild War มาครับ ตอนนั้นน่ะกิ้งก่าเราจะเริ่มพอมีที่ซ่อนใน arena บ้างแล้ว โอเค สุดท้ายวิธีฆ่ากิ้งก่า Slayer อันนี้บอกจุดอ่อนเลยนะ ส่วนใหญ่ผมเล่นเนี่ย ถ้าจะชาร์จ All Slay เนี่ย บางครั้งผมจะรอให้คู่ต่อสู้เนี่ย เดินผ่านตัวเราไปก่อนนิดนึงค่อยชาร์จ เพราะผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ย เมื่อเห็นว่าโดนชาร์จลำแสงขึ้นที่ตัวเนี่ย เขาจะมองแค่ด้านหน้าจอที่เขาเดินอยู่เฉยๆ ส่วนน้อยครับที่เขาจะหันมามองทั่ว 360 องศาทั่วจอ ไม่ค่อยมีใครหันมาดูข้างหลังเท่าไหร่สำหรับการฆ่ากิ้งก่าที่กำลังชาร์จ All Slay วิธีแรกคือต้องหาลำแสงชาร์จครับว่ากิ้งก่าเนี่ยชาร์จอยู่ที่ตรงไหน เมื่อหาเจอแล้วมีอีก 2 ตัวเลือกที่เราต้องทำวิธีแรกคือรีบเดินไปฆ่าให้ไวที่สุด เพราะยังไงกิ้งก่าสเล patch นี้เนี่ยเลือดมันก็น้อยนะ โดนหมาเจาะ 2-3 ทีก็ตายแล้วรีบเข้าไปทำ damage เลย หรืออีกวิธีถ้าเราเป็นตัวที่ไม่มี damage หรือทำ damage ไม่ได้เนี่ยให้รีบวิ่งออกมาจนเกินขอบเขตในหน้าจอของกิ้งก่าที่ชาร์จอยู่แสง Slayer มันจะยิงไม่ถึงมันจะหายไปเองเลยทำให้เราไม่โดน skill All Slay ครับและกิ้งก่าส่วนใหญ่เนี่ยเมื่อ All Slay แล้วเขาจะใช้ All Slant ต่อในทันทีทำให้เรามีโอกาสไม่โดน combo 2 skill นี้พร้อมกัน แต่ถ้าเป็นกิ้งก่า Slayer ธรรมดาเนี่ยถ้าอัพตามที่ผมบอกไปเนี่ยพวกนี้มันจะไล่ยิงแค่ 1 วิ มีวิธีเดียวคือดูทิศทางที่ยิงเข้ามา อันนี้ต้องเดาอย่างเดียวเลยล่ะว่ามาจากแถวไหนเนาะสำหรับตัวบางๆอย่างเพนกวินเนี่ยก็มีโอกาสนะโดนทีเดียวตายยิ่งกิ้งก่าสเลที่กินยาทองแล้วเนี่ยแต่ว่ามันมีจุดแก้ไขนะสำหรับเพนกวินสามารถใช้ skill โฟกัสแล้วเสกโล่ให้ตัวเองได้ มันจะหนามากเลือดโล่ตอนโฟกัสเนี่ย1,000 ขึ้นนะขั้นต่ำก็ลองดูครับแต่ยังไงเนี่ยใน arena ต่อให้กิ้งก่าหายตัวลบ C ยังไงครับเจอ Mass Cast ของค้างคาวกด Dreamcaster combo ชุดเดียวกิ้งก่าก็ตายแน่นอน ถ้าไม่มีเซตวิทไว้รองรับ damage นะ แล้วก็อัปเดตอีเวนต์ใหม่สำหรับสัปดาห์นี้เป็นอีเวนต์การเก็บเวล การฟาร์มเวล ระยะอีเวนต์วันที่ 20-27 สิงหาคมนี้ EXP Monster คูณ 1.2 ถึง 4 เท่า รายละเอียดก็จะเพิ่มขึ้นเฉพาะ monster บางตัวนะ ก็ประมาณนี้เลย พวกคูณ 4 เท่าเนี่ยจะเป็น monster ในมาโอ dungeon นะ สักพักอาจจะมีบัตรราคาขึ้นนิดนึงเนาะ ก็วันนี้ไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดติดตามไว้โอไฮโอ